สวัสดีครับ大家好今天我们来学一个汉字วันนี้เราจะเรียนอักษรจีนหนึ่งตัวนะครับมาดูกันครับว่าเป็นตัวอะไรครับ เราชื่อจะแนะนำตัวนี้ครับ คือคำว่า 语语语แปลว่าภาษาครับ ถ้าเป็นไท语ไท语ไท语คือภาษาไทยครับ汉语汉语คือภาษาจีน ถ้าเป็น英语英语คือภาษาอังกฤษครับ English England โอเค เราดูว่าดับขีดเขียนไงนะครับ e 二三四五六七八九语แปลว่าภาษา ลองดูตัวอย่างประโยคนึงนะครับ 口口แปลว่าปากครับ语แปลว่าภาษา口语口语คือภาษาพูดนะครับ ภาษาที่เราใช้พูดกันเรียกว่า口语是เป็น ฐานฐานตัวนี้แปลว่าพูดคุยกันครับฐาน话ฐาน话ฐาน话ก็คือพูดกันฐาน话พูดคุย口语是谈话口语คือภาษาพูด是แปลว่าเป็นฐาน话แปลว่าพูดนะครับ时时ตัวนี้แปลว่าเวลาขณะครับ ขณะที่พูดกัน เราเรียกว่าเป็น口语เราพูดคุยกันเราใช้ภาษาเป็น口语口语是谈话时使用使用ก็คือใช้ครับ 语言ภาษาครับ ทั้งประโยคนี้นะครับ口语是谈话时使用的语言ภาษาพูดนะครับ ภาษาที่เราพูดกันคือเป็นภาษาที่ใช้ในระหว่างพูดคุยกันนะครับ ในขณะที่พูดคุยกัน เราเรียกว่าภาษาพูดนะครับ เป็นภาษาที่ใช้ระหว่างพูดคุยกัน เราดูพินอินเขียนไงนะครับ口语เสียง3เปลี่ยนเป็นเสียง2口语เสียง3บวกเสียง3ให้อ่านเป็นเสียง2บวกเสียง3ครับ口语ภาษาพูด是เป็น谈话谈话พูดคุยกันครับพูดคุย时ขณะเวลาที่พูดคุยกัน使用ใช้นะครับเป็นการใช้的ขยายว่า语言ภาษาโอเคนะครับประโยคแรกนะครับทีนี้ลองดูอีกหนึ่งประโยคนะครับ你เธอ会 can นะครับสามารถ说พูด汉语ภาษาจีน你会说汉语คุณพูดภาษาจีนได้นะ你会说汉语คุณสามารถพูดภาษาจีนได้了แล้วนะครับ你会说汉语了คุณพูดภาษาจีนได้แล้วจริงไหมครับต้องถามว่ามาไหม你会说汉语了吗มาต่อท้ายประโยคว่าไหม你会说汉语了吗คุณพูดภาษาจีนได้หรือยังนะครับดูพี่อิงเขียนไงนะครับเราเรียนมาเราก็ต้องพยายามพูดได้ใช่ไหมครับ你会说说พูดครับ汉语ภาษาจีน了แล้วมาไหมเวลาตอบอะไรดีครับ我会说汉语ฉันพูดภาษาจีนนะครับฉันพูดภาษาจีนได้我会说汉语了ฉันเชื่อภาษาจีนได้แล้วแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ谢谢大家再见。